เอาแขนสั้นสองคนหรือบ่
โดยใส่พอดีบ่พอดีเนาะ
อืม
โอเค
ก็คือมันอาย
พอดีแล้ว
ประมาณนี้ก็สามสองศูนย์
สั้นเก่งเด้พอดีแล้วเนาะพอดีแล้วสั้นนี่
ลองแทกมึง
ลองเทียบมันก่อน
ลองมึงดูพอดีบ่แอล
ลอง
มันน้อยเนาะ
ขับเตะ
เบอร์ยังไงนะ
มันขับน้ำส้มบ่บ่แม่นเตะ
มันตังครับ
ครับน้อยเอาสักสี่
เออ
บ่ได้
นุ่งลองเบิ่งเลยนุ่งเลยสุดเลย
ตัวนี้พอดีบ่หรือครับ
เออได้แล้วสามพันเอลเอลบ่ครับเลยที่
บ่ครับบ่แอลหั่น
เออได้แล้วลุ่มๆเออเออเพื่อเออเพื่อ
มึงดู เวลาเจ้ากินอิ่มเนี่ยเจ้าสิอยู่ได้บ่
เพื่อมันใช่สัก
อยู่ได้เนาะเอาอยู่ได้ก็เอาแหละ
นุ่งลองเลย
บ่เพิ่มเจ้าเอาแบบห่อหรือบ่ห่อเอาแบบห่อเนาะรักษาอยู่บ่รักษาเนาะรักษาดีๆเด้ออย่าไปจีกลิ้นเด้เอาเอาแบบห่อนี่ละซะเธอได้ซื้อเอาเลือกเอาเอาลายใดบ่ว่าสิเอาเอลซ่าฮะ
แม่เอาคือกินที่ว่ามันมี
มันสมโพธิบ่แบบ
เอาตัวใด
ยังไงแล้วมีแต่ว่ามันก็บ่ถึกใจ
โลกิ้งเด้เอาได้ละ เอาตัวใด
เอาเอาตัวนี้กับตัวนี้มาเอา
ตัวใด
เออเอา
ตัวนี้กับตัวใด
คือกันนั่นนั่นค่ะ
เอาลายช่องลายนี่หว่า
ใส่บวกลบคูณหารมึงทุกคนยังสิมีอีกคนหนึงนี่นี่มาซื้อนี่ยังคนน้อยสุดหกแสนแปดสิบห้าพันผู้ดีพันบาท
ไม่แปดสิบหรอ
ไป กองอยู่ต้นหน้านี่แม่นหมดเลยเด้อนี่
อะไรอะไรหนึ่งสองสี่สองสาม เออเออนั่นแหละใส่ใส่นั่นแหละนั่นใส่ใส่ น้องตั้มสอง
ซื้อไปแจกเด็กน้อย
อืมน่าคุณนี่คุณมาน้ำเหมือนไหมอ่ะ
อืม
จะอยู่ทางไหน
อยู่บ้านผาตั้ง เอาเด็กเด็กๆถือ
กิน
โอเค
เอาพันแซ่เนาะเอาไปแล้วก็ไปกินนั่นแหละ
ได้หลายอย่างแล้วมื้อนี้ อืม ลองไล่เงินเบิ่งบัดนี้ เท่าไหร่
พอดีเจ็ดแสนสามสิบ
เจ็ดแสนเจ็ดแสนสามสิบเนาะพันกว่าบาท
ติดเอาใส่
พันปลายบาท ข้อยละว่าสิซื้ออันเติบมาใส่ถุงให้มันหมดว่าซั่น <laughs> ได้ใส่ถุงใหม่อีก <laughs>
เขาทุ่งน้อยกันไหน
อันนี้แม่ค้าขายขนมเด้ออันนี้
พอแล้วตีบัดนี้
อืม จ่ายเงิน จ่ายละ
ยัง นี่ก่อนเด้อ
อืม
ว่าหยวนเลย
โอเค ขอบใจเด้อ
เออขอบใจหลายเด้อ
แรงจริง
เออกินคือกัน
เผาอยู่เมียนได้นี่กะ ไปคนขึ้นรถ
ดี
เอาไหมสบายดีไหม
สบายดี วันนี้ได้ส้มก็ได้เสื้อก็ได้สี
ได้ยังเนี่ยก็ ได้ได้ตัวนี้ได้โซ่เสื้อ
ก็สี
เสื้อนี่เป็นเสื้ออย่างไรเก่ง
เสื้อลาบูบู
ลาบูบูเนาะ
ก็ได้สอได้ยังดื้อ
ได้ซอสสีอันนี้เด้ซอสสีนี่ก็แม่นบ่
แม่
แล้วก็ได้นี้ แล้วก็ได้ปึ๊บนี้
ปืนกระทุ่ม
ได้กระเป๋านี้ โอ้กระเป๋างามเนาะกระเป๋ายังอันนี้
กระเป๋าลาบูบู
กระเป๋าลาบูบู ลาบูบู มามายืนที่ นี่แล้วก็ได้เสื้อนี้
คือนักเรียนก็
ได้สุดนักเรียนแล้วก็ได้เส้น
คือ
แล้วก็ได้อ่าเกิบ
คือ
เป็นตะแพงเนาะเกิบนี่คุณนะ โอ้โหหมุนได้อีก เด้
ได้แล้ว
<laughs> อ่ะขอบใจเด้อ
ขอบใจ บ๊ายบาย
เอาลง เฮ็ดอะไรก่อนเข้าโรงเรียน บายบาย ตั้งใจเรียนเด้อ เขียนชื่อตัวเองก็ยังบ่เป็นซ้ำนักเรียนก็ได้
ตรงตรงตรง